สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกับช่อง Jn บัญชาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ บ้านใหม่นะครับของพี่สาวนะครับที่เคยลงคลิปตอนยกเสาเอกเสาโทนะครับตอนนี้ก็ได้ทำได้ประมาณนี้แล้วนะครับ1 อาทิตย์นะครับระยะเวลา1 อาทิตย์พอดีนะครับทำเองนะครับพ่อช่วยทำแล้วก็พี่สาวแล้วก็ แฟนของเขานะครับ ช่วยทำนะครับเหลือแต่ มาด้านนี้นะครับเดี๋ยวทำมาด้านนี้นะครับแล้วก็ เอาลงมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าพี่สาวทำอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่น้ำ ทำอะไรนี่
ปอกเปลือก
ปอกเปลือก
ไม้ทำเสา
เสาข้างหน้าเนาะ
เสาหน้าบ้าน
เสาหน้าบ้านเป็นไม้
ไม้แดง
แดงหรือต้นแดงนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ จะใส่เสามาข้างหน้านะครับต่อมาข้างหน้านะครับนี่
เสา
ต่อ มาข้างหน้าเนี่ย ยื่นมาข้างหน้านะครับ เลยเสาใส่ไอ้ไม้แดงนะครับ ก็จะ ตะปุ่มตะปำสวยหน่อยนะครับ
นมเยอะ
<laughs> แต่เป็นแบบนี้สวยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เยอะๆจะสวยนะครับถ้าเรียบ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 นี่ไม่สวยอันนี้เอาด้วยบ่เอาตัวไหนบ้าง
ๆเอาต้นนี้ฝั่งนู้นมันใหญ่เกินเดี๋ยวเอาฝั่งนี้
ไหน อันนี้
เออ
ไอ้นู้น
เออใช่ ไอตัวนี้มันใหญ่
อันนี้มันใหญ่เกินอันนี้ทำอะไรอ่ะ
น่าจะตัดไว้ทำ เก้าอี้หน้าบ้าน
เราจะทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเก้าอี้ทำโต๊ะกินข้าว นะครับคอยดูนะครับว่าจะทำอะไรนะ นี่ก็ พามาอัปเดตนะครับบ้านนะครับบ้านน้อยๆนะครับของพี่สาว กับแฟนของเขาครับผัวของเขานะครับเดี๋ยวก็ทำมาลงมานี่นะฮะ ตรงนี้เขาจะทำที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ลงมานะครับยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยยาวมาถึงนี่เลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วนี้ก็จะทำห้องน้ำนะครับ ทำห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำช่วงนี้นะครับ นี่มานี่นะครับห้องน้ำนะครับ ฝั่งนี้ข้างหลังนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ เป็นครัว ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ2 ห้องนะครับ ล็อกนี้ล็อกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ห้องโถงครับ ด้านหน้านะครับใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับทำเสร็จใหญ่นะครับ
ใช่ห้องนอนฝั่งนี้บอยตาไม่รู้ตาเปลี่ยนเป็นห้องนอนฝั่งนี้
ตาทำฝั่งไหน จะทำห้องนอนฝั่งนี้ป่ะเปลี่ยนข้าง
ใช่น่าจะใช่
เปลี่ยนข้างก็ได้ประตูออกข้างหลัง
ก็ห้อง ห้องตรง
คอยดูว่าจะทำฝั่งไหนนะครับ แต่ฝั่งนั้นที่จอดรถแน่นอนเนาะ กับห้องครัวกับห้องน้ำห้องน้ำ2ห้อง2ห้องนอน2ห้องน้ำนะ ทำเองนะครับ ทำด้วยไม้นะครับ ตอนนี้เหล็กแพงนะครับไม่มีเงินซื้อก็ทำด้วยไม้ครับไม้เองนะครับ
ถ้าไม้ถ้าซื้อเขาก็แพงเหมือนกัน
ครับไม้ซื้อเขาก็แพงอย่างนี้ไม้เองครับ จ้างให้เขาเลื่อยนะครับ เป็นไม้ตะแบกนะครับ จะประมาณนี้นะครับดำๆนี่คือทาไอ้ กันมอดกันปลวกนะครับทาไอ้ เชียนไร้ กับน้ำมันดีเซลนะครับ
ให้เขา
ให้เขาเลื่อยก็หมดไม่เยอะนะครับไม้เองนะครับ ก็อุปกรณ์ก็เอา ไม่แพงมากนะครับพวกเนี่ยไอ้พวกแผ่นเรียบเนี่ยนะ ก็ราคายังไงแบบนี้ แผ่นเรียบเนี่ย
ก็
แผ่นไม่แพงเนาะ
แผ่น เท่าไหร่วะ60ยาว เมตร 20แผ่นละ90 บาท
แผ่นละ90 บาท มัน ก็ใหญ่
สวย
ถ้าทำตรงนี้ถ้าเอาสันไทยโอ้เอาสันไทยถ้า
เอาไม้ฝา
เอาไม้ฝา
มันจะหมดเยอะ
ก็หมดเยอะนะครับ ไม้ฝาเราจะติดแค่ข้างบนครับข้างบนแล้วก็รอบนะครับตัวนี้ก็จะเอาแบบแผ่นเรียบนะครับ แผ่นสำเร็จรูปนะครับแผ่นเรียบ
มันก็ อันนี้เอาแผ่นเรียบเลย
ครับจะถูกหน่อยนะครับทนนะครับขนาดบ้านเก่านะครับบ้าน พ่อนะครับนะตั้งนานแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับยังไม่เสียเลย
33 ปี34 ปีเนี้ย
ครับยังไม่เสียเลยทน
บ้านพ่อ34 ปีเนี่ย
34 ปีครับพี่นาว่า
พร้อมกูอะ
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> ทำติดกันเลยครับตอนนี้ก็อันนี้ทำหน้าคอกวัวเลยนะครับที่เคยพูดไปนะครับก็ ทางวัวเข้าก็ จะอยู่ฝั่งนี้นะ เข้าด้านข้างนะก็ พอทำด้านหน้าเสร็จก็วัว
ก็ใหญ่อยู่ถอดอันนี้ออกก็ใหญ่อยู่
ถอดออกก็ใหญ่นะฮะอันนี้ทำกั้นไม่ให้เขาเข้าไปนะครับในที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปชนอุปกรณ์ชนอะไรนะ ก็ แต่ข้างหน้านี่เล็กนะไปมาไปมาเนี่ยไม่ใหญ่นะ พอวัวเดินอ่ะ ตอนทำเสร็จอ่ะก็น่าจะถึงเนี้ย
เออตรงนั้น มันไม่ใหญ่เท่านั้นหรอกแค่นี้เองแค่นี้เอง
โอ้ถ้
แค่นี้แหละไม่ได้
าใส่เสานี้โอ้โห
อลังการงานสร้าง
<laughs> ใหญ่เกิน <coughs> อันนี้ก็ยังใหญ่แล้วนะเนี่ย
นะ
ไม่เล็กนะนี่จะเอาด้วยเหรอเนี่ย
ไหน
นี่
ก็เอาเลยเนาะมันไม่มีไง
ไม่เอาไอ้นั่นไอ้ข้างใน
เล็กเกิน
คอกวัวเล็กเกินมั้ง แต่อันนี้สวยนี่ ต้องการแบบนี้ครับนี่จะสวยนะครับพอเอาเปลือกออกนะครับจะสวยนะ ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะฮะ มันจะ พอทาแลกเกอร์ทาอันนี้ไปจะสวยนะครับ ต้องเอาเปลือกออกก่อนนะครับจะได้เห็นเนื้อไม้นะครับ ก็ยากตรงเอาเปลือกออกนี่นะฮะ จะยากหน่อยนะครับเปลือกออก ถ้าตัดไว้แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนจะง่ายครับแกะง่ายอันนี้เพิ่งตัดมาใหม่ๆ ครับ
ตัดนานแล้วแต่มันยังไม่นะ
ก็จะ มันยังไม่นี่ต้องให้มัน
ถ้าไว้ ถ้ามันไม่ลอกออกอีกก็ยากอีก ถ้ามันไม่ลอกเองอะมันยาก
เนี่ย ใส่ตรงนี้นะ คลิปนี้ครับขอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับมาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับบ้าน
ติดแม่ขนาดไหน ยังดูติดแม่ขนาดไหนหนึ่ง
เล็กๆนะฮะ คลิปนี้นะครับขอฝากติดตามช่อง Jn บัญชาฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ
แม่ลูกอ่อนเนาะ